อย่าลืมนะคะฝากช่องมานามานา MANA และเป็นภาษาไทยมานานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แอนนาเบลค่ะ
นุ่มนิ่มหนูมาถ่ายตอนเก็บไว้หน่อยสิ แล้วเปลี่ยนชุดวันหนึ่งกี่ชุดสองชุดแล้วนะคะ
เนี่ย
ถ่ายคลิปแก๊บไปหน่อย พี่นิ่มตกใจ ถ่ายคลิปแก๊บไปหน่อยถ่ายภาพนิ่ง ขอแรงแบตหมดยัง อ๋อจ้าจ้าจ้า ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ ไม่นั่งด้วยไหม
ตัดนิ้วมือมาเลย
ไม่แค่นี้มา
เนี่ยมันก็น่าเสียดายว่ามัน
อ่ะสองนี้ก่อน
เสร็จแล้วเนาะ
ไหนนี่ ไหนอยากเล่น TikTok เลยนะ ป้าต้องเต้นด้วยต้องเต้นด้วยเหรอใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นี่อะไร10 วิ
อัน1 2 3 4 5 6 7
1 2 3 4ใช่ไหม ต้องเครื่องนั้นลง TikTok นะเครื่องไม่ใช่ จะได้ โอเคได้ หมอลำสาวน้อย
นะ ป้าบอก เหรอเอามาแล้ว อ๋อแล้วเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนดีกว่า
ก็จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ
ไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ
ดีไหมครับบอมเบย์ดูว่าโอเค
บ้านพี่แคบไปนิดนึง
ขอลอง test แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ลอง
สวัสดีครับพบกับ นะฮะจากรายการเมาส์มอยหอยสัง EP 4 จากช่องอุ๊บวิริยะ Channel วันนี้เราพบกับ สองแขกเซเลบคนดีสีกกอกเพิ่งบินมาจากกกอกได้ไหม
ขอลองฟัง
ได้ไหมครับ เสียงดังอยู่นะ
ตอนนี้เรา จะทำ มาดูเรื่อง
น้ำเหลืองไหล
ว่าหนูว่าหนูสวยนะ
สวยอ่ะ
สวยนะครับวันนี้หนูสวย
ไม่จากที่ไม่เกิน15 นาทีนะ
ผมผ่านครับ
พอใกล้จะบอกที่จะได้จบ นะพร้อมเลยนะ
พร้อมครับ3 2
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับจากรายการเมาส์มอยหอยสัง EP 4 จากช่องอุ๊บวิริยะ Channel แล้ววันนี้นะฮะเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เราไม่ได้มีผู้ช่วยคุณอะไรครับเรามี2เซเลบสีกกอกบินมาสดๆร้อนๆจากสกลนครกันเลยเมื่อเช้านี้นะฮะคุณ ลุงพลกับคุณป้าแตนขอต้อนรับหน่อยค่ะ เอยอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนอยากเป็น ก็เป็นตัวเองก็ดีสุดนะครับยังไงนะครับวันนี้พอบินมาถึง สดๆก็มาทำงานกันเลยรู้สึกไงบ้างครับกลับมาเยือนที่เดิมอีกแล้วบ้านร้านมาดามปัดแห่งปัดบ้านผมเป็นไงครับ
วันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้รับ เกียรตินะครับจากผลิตภัณฑ์
พีแซ
นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ส
เพศทุกวัยนะครับ เหมาะมากนะครับกับ การใช้ชีวิตประจำวัน
โดยเฉพาะคนในวงการอย่างพวกเราตอนนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วนะครับไม่ใช่ขยับมาขาเดียวสองขาเต็มตัวแล้วใช่ไหมป้าแตนขาสวยมากนี่นางใส่ชุดของนางเอกน้องเบ้นปุญญพรจากละครเรื่อง
มนตามหาเสน่ห์
หาเป็นหนังผีหรือเปล่ามาดามปัด
ไม่ใช่หนังผีค่ะหนังย้อนยุคหนังพีเรียดค่ะ
เลยนะฮะ
ละครพีเรียด
ใส่ชุดนางเอกป้าแตนขา
หวานมากเลยชุดนี้หวานมาก
ใส่ที่กล่องไหม ใส่นอน
เดี๋ยวนี้เข่า
ใส่นอนตอนคืนคนตกใจแน่เลย เป็นไงครับชุดนี้ป้าแตนลุงพลว่าไงครับ
สวยแบบสไตล์ผู้หญิงครับ
เห็นไหมไม่ชมเมียทันทีเลยไปเจอรายการไหนก็ไม่ชมทันทีเลย แล้วลุงพลเป็นไงบ้างครับ ชุดนี้ป้าแตนว่าไงให้ป้าแตนพูดเป็นไงบ้าง
เนี่ยลุงเหรอชุดลุงเหรอคะชุดลุงก็เข้ากับลุงว่าลายอย่างเงี้ยพอดีเลยใช่
ที่ตอนเข้ามารายการเขาบอกว่าลุงใส่ชุดนี้แล้วเท่ smart ครับแล้วก็ไม่เคยเถียงเขาสักคำครับเวลาเขาพูดเนี่ย
เห็นด้วยแสดงว่ารู้ว่าตัวเองหล่อนะฮะตรงนี้เราก็เห็นด้วย FC ทั่วประเทศก็เห็นทุกคนก็เห็นกันหมด
จริงๆก็ชาไทยก็ไม่น้อยเลยนะครับ
ได้เลยเชียร์กันท่านเดียวกันอ่ะวันนี้ชาไทยรู้สึกยังไงฮะในการที่ได้เป็นตัวแทนที่ผมไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตไปต้อนรับสองเซเลบจากกกอกจากดอนเมืองแอร์พอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลมาสู่บ้านมาดามปัดรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ย บอกเลยว่า ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
นอนไม่หลับ
จะนอน1 ชั่วโมงเอง
ทำไมอ่ะเพราะอะไรฮะ
ตื่นเต้นครับ
เพราะอะไรโอ้โหเจอกันกี่รอบแล้ว
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีอะไรยังไงดี ต้องพูดก่อนเพราะว่าผมต้องไปคนเดียวแล้วแบบต้องเปิดช่องคนเดียวครับ แล้วก็แบบ
ฝึกไว้ลูกป้าแตนยังทำได้เลยเนี่ยดูเป็นสตรีร่างเล็กๆอย่างป้าแตนทำมาแล้ว
แล้วคิดว่าลุงพลจะอันนี้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้นั่งรถส่วนตัวไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
วันนี้ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์บอกน้ำฟ้าแล้ว
ว่าลุงพลจะรู้สึกยังไงถ้าได้นั่ง
ปกติมีรถหรูราคาเป็นล้านเป็นล้ำวันนี้ให้นั่งแท็กซี่ ตัดใจจังเลย
ลุงบอกว่า ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกธรรมดาเพราะว่าปกติลุงมาทำงานลุงก็นั่งแบบนี้แล้ว
สุดยอดมากเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของคนกรุงเทพเป็นบรรยากาศกรุงเทพกรุงเทพบางทีนะพี่นะก็นั่งเรือนะบางทีวินมอเตอร์ไซค์รถเมล์ฟรีฉันก็นั่งไปขึ้นไปคนแตกตื่นเลย
ก็คราวหน้าถ้า เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้นะครับ
ได้ครับ
หรือไม่ก็เป็นตุ๊กๆก็ได้
ได้ครับ
เอาตุ๊กๆดีกว่ามอเตอร์ไซค์นี่นั่งหลับเลยนะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า MV เพลงรถตุ๊กๆที่ลุงพลเป็นพระเอกที่เป็นคนขับรถตุ๊กๆที่หล่อที่สุดในประเทศไทยที่ฉันเป็นนางเอกนางแบบสาวไฮโซและน้องลิต้าศิลปินสาววัยสุดๆจะ on air แล้วค่ะ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจน้องลิต้า
มันบอกที่ไม่ลง15นี้
เพราะว่า
อะไรอะ
เป็นผลงาน
กันเลยอะ
เป็นผลงานเพลงที่ ทำให้เราเห็นว่า
ครับ
ตุ๊กๆเนี่ยกับไทยเรา
ใช่มันก็เป็นจริงๆมันเคยเป็นชุดประจำชาติไทยบนเวทีมิสยูนิเวิร์สนางงามจักรวาลและได้รับรางวัล Best Costume น้องแนทอธิพรมาแล้วด้วยโอ้ตุ๊กตุ๊กนะคนขับรถตุ๊ก
แต่ผมชอบ
160,000
ลุงพลที่ขับนะ
ทำไมเหมือนเหรอ
เหมือนพระเอกในหนังเรื่องรถตุ๊กตุ๊กนะครับ ที่เขาแสดงของช่อง 7
ไม่ได้เหมือนเลยลุง
เหมือนน่ะ
ถามชาไทยหน่อยอนาคตอีกสัก20 ปีจะเป็นลุงชาไทยไหมเป็นอย่างลุงพลไหมถ้าเกิดอนาคต
เรียกพี่ดีกว่าอย่า ขนาดพี่อุ้ม61ยังมีคนเรียกพี่ตัวเล็กๆ4 ขวบ
แล้วลุงพลล่ะ
เราคงสไตล์แกแหล้วคนเราเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ
ก็ อย่าลืมวันที่14นะฮะที่จะต้องบินไปกกอกกับครูชาไทยนะก็จะไปดูพื้นที่ของงานและที่สำคัญคือจะต้องไปสอนน้องน้ำมนต์น้องโอมป้าถอนป้าจำลองเดินแบบเพื่อนน้องโอมคนที่จะเดิน
น่าจะเป็นผู้หญิง
เข้ากันนะ
โอ้โหคัดมาทั้งโรงเรียนกกอกเลยให้เดินกันหมดเลย ก็มันเป็นงานที่เราบอกว่าเราสร้างสรรค์
ในเรื่องในละครเรา
เราจะยกรันเวย์ไปสู่กกอกเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าชาวกกอกและชาวละแวกนั้นจะได้ดูแฟชั่นโชว์คุณไม่ต้องมากรุงเทพตาคราวที่แล้วตะวันแตกคราวนี้กกอกต้องแตกแน่ๆเลย
ดูฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีแต่ใครจะร่วมบริจาคทำบุญได้เพราะป้าแตนบอกว่าจะนำเงินที่ได้ไปทำเศียรพญานาคใช่ไหมที่ไหน
ที่ไหน
สวัสดีค่ะคุณสุรี
เดี๋ยวปรึกษากันว่าจะยังไงแล้วก็แบ่งนะแล้วก็ส่วนหนึ่งถ้าเหลือเราก็จะนำมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทางกกอกพัฒนาชุมชนต่อไป เพราะว่าเราจัดงานแล้วเราต้องสร้างสรรค์สังคม เราเป็นผู้รับแล้วเราต้องเป็นผู้ให้ด้วยใช่ไหมคะ จริงๆนะฮะแล้วก็ที่งานสำคัญอีกงานหนึ่งก็คือวันที่
มันดูลูกครึ่งได้ไงชาไทย
สองงานเลยพี่อุ๊บกับ คุณชาไทยจะต้องไปที่
เหมือนลูกครึ่งฝรั่ง
งาน
สองเป็นการแห่นะครับ
จมูกมันสวย
เออเต้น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  คานออกมาคานคาน คานเลย
บ้าน
ตัวไก่
ไปเอาน้ำมนต์มาเดี๋ยวนี้
โอเคหยุด
ขบวนแห่จะเริ่มจาก การเข้ามาที่บ้าน
ในวันที่22นะฮะแล้ววันที่ 22 เราก็มีงานเป็นงานเกี่ยวกับกาแฟสุขภาพนะลุงพลป้าแตนอีกวันนั้นไปยาวเลยเราจะไปพักที่ไหนจะไปอะไรกับใครจะมีคนรู้เหรอ21 22 23 3วันรวดเลย โอ้ ไหวไหม